สบายดีเหมือนก็อยู่กับซ่งบินพลเจริญอีกแลเลยเด้อเหมือนกับบินสิได้มาหามาขี่รองเรือตามหาลักเท้เด้อนี่ตอนนี้ก็มีสาวอวดโอนสาวลาวแล้วก็เบ้าเองแล้วก็ยังน้องลินดากำลังเขาใสยลึกกันังมาอยู่นน้นอยู่อันบนบ้านดอนไซแล้วก็ต้องไ้ข้ามบักไปข้ามน้ำนี่แหละแต่ว่ายามนี้ไปบุไรทางบีแม่น คาว่างๆเลยสิส่วนไปให้ทางมันดีกัน,นมันต,ตกตกแรงแมนแมนเออขี้เหือรน้ํากระดิง่งนี่บางทีสิขึ้นไปฮอดใต้เคลื่อนพ่นเด้อพี่น้องเด้อแมนเพราะว่าสิขี้ขึ้นไปทั้งเครื่องพ่นสีฮอดเคลื่อนพ่น,พนแหละมือนนี้นะ้อไอได้น้องได้เห็นนํากันว่าเคลื่อนแม่น้ําปากกระดิ่งมันเป็นยังไง เคยกินน้ำกระดิ่งบ่อาศัยอยู่นี่เคยตอนเด็กๆเคยได้มันมันเขาห้องน้ำเลี้ยวตีออกไปพูดกลางวังหมดหละกลางเครื่องสิน่ะแล้วก็เอาตุกน้าไปตักเอาเดี๋ยวเฉยบอกอธิบายพี่น้องเข้าเบอร์เนแต่น่ะคนที่กินบ่กินบได้ยามนี่นะแรงกินแรือเปล่าไม่นตอนเขาโบราณที่สร้างเคลื่องท่างตอนยังเป็นแบบธรรมชาติตอนเขายังอายุประมาณแปดปีเก้าปีสิน่ะกินเลยกินแต่ว่ามันก็เสียบเสียบก้นน้ำ หน้าท on <LO> ี <ises> okay. ่เขาเอ็ดน้ำดื่มสินะเนาะี่นตอนนี้กินบม่ได้แล้วบมกล้ากินละแต่ก้นเขาสีออกไประหว่างกลางของแม่น้ำนะแล้วเขาสีเอาตุกน้ำเวลาไปให้ไปน้ำมาเขาเสียบริปัวน้ำเด้อตัวพูนบ่ะตรงที่เขาระเบิดเลยโอ้ย่างๆอ่ะแหละมันเป็นด่านหินเดย์ยุธยบุรีว่ะยุธยบุรีตอนนี้มันบังเดย แมนแมนอันนี้บมแมนต์พูนด้วยนี่ไลยพูด,พด,พดอีกนิดนึงห嘛แมนสิขึ้นกายไปพีพูนเล<อ>ซี่นะทายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิง้งแม่นับกระดิ่งบนที่จุดที่เขากำลังสร้างบมแมนสร้างดอกสร้างเคลื่อนน้ำเทินเอาท้าไปเบิ้งกันเลยเดอเอเ้อ ให้ไอ้ให้น้องพูดที่บุได้สัมผัสบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาบ้านที่ว่าติดน้ำก็มันกะมีหลายบ้านจะบุได้ติดน้ำง่ายแบบนี้นะแต่ได้ถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้พี่ให้น้องว่าจะยุราวย่ไทยย่ต่างประเทศกะให้ได้เห็นน้ำกันนี่นี่าเกือี่ไร้ใช้เครือในการเดินทางเด้อ จะเป็นเหือหางยาวตัวนี้นะจะเป็นจะเป็นคือบินไปแจ้งแปลอะไรจะเป็นหาดเดียวที่ที่อันได้พักได้เศร้าตัวน,นี้เพราะว่า <c oughs> น้ำขึ้นล้านี่เดี๋ยพูดกัพี่น้องได้หาปูหาป่าเด้เอให้เบิง่งแคมหาดน วาย,ยุลาบบมีทะเลก,ก็ได้ใสมาแบบนี้แหละจะเป็นหาดเป็นหันโอ้ยทรายก็งามพี่น้องทรายขาวเด้อตัวนี้เด้อทรายจะขาวเลยทรายงามเลยบรรยา,ยายก,กาศแคมน้ำนี่ โซนเราก็ได้หาปูหาปลาใส่เบ็ดใส่โมงไปน,นี่นี่นี่นั่นดิเขาหาปลาได้ฮนคันคือคือตัวน,นี้กะจะเป็นปลานามด้ี่นองมีแต่้นามด้วยนี่ใา้เบิง์กเป็นปลานามตัวนี้ปลาน้นาเรียบไปเลยเงาไปคุอันนี้กับบรรยากาศคลายแรงเลยเด้อประมาณ ห้าโมงแล้วในตัวนี้แต่ว่าตะเวนก็เ่ทันตกก็พอดีเด้อพี่เนาะแบบนี้นะพอดีเราออกมามแดดโบฮอนพอดีเลยออกมานี่ก็งแดดมันก็บ,บอกฮอนแน่แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็ส่วนเบ้าเอแล้วก็น้นองนินดามาลือฟื้นความหลัง มาเบิ่งเป็นฮาร์ดทรายฮาร์ดเดียวเนาะคือบินได้เอาไปนะเป็นฮาร์ดทรายฮาร์ดเดียวที่อยู่ในเขตบ้านพลเจริญตอนนี้เป็นฮาร์ดเดียวนี้เพราะว่าช่วงนี้จะน้ําขึ้นแหงพี่นนอะน้ำเต็มต่ฟังเลยและจะเป็นทรายนอนอนทรายงามพี่น้องนี่ยนเกาะเกาะเดียวเนี่ยพอได้ให้อายแม่ให้น้องมาเบิ่งหมอแก้การมาพักผ่อนเนอะพักผ่อนย่นใจย่อน,ยอนอารมณ์นี่ เอกเหมืม่อเมื่อยเวลาว่างเนาะวันเสารวันอทิตย์เอาส่วนมู่ส่วนคู่มาเอาอันยูนกินเอาซาดมากลางโต๊ะกลางเต้นใส้นี่กินข้าวลมการมันพ่นไายนะเพราะว่ามรรยากาศก็ดีเย็นลมโซ่ตลอดเด้อพี่น้องนี่ด <c oughs> ้านหลังก็คือเป็นเครื่อนคือเอาได้แจ้งไปละว,วิธีชาวบ้านก็นอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง